เจมส์ คาเมรอนชี้จุดเรือไททันจมเหมือนเรือไททานิกเพราะความประมาทของกัปตัน จากกรณีภารกิจค้นหาเรือดำน้ำไททันกลายเป็นโศกนาฏกรรม หลังมีรายงานการพบซากชิ้นส่วนของเรือดำน้ำไททัน หลังจากผ่านมา 4 วันเต็มที่เรือขาดการติดต่อไป ตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ 18 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมาและคาดว่าออกซิเจนภายในเรือจะหมดลง เมื่อช่วงเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 22 มิถุนายน 2566 ตามเวลาประเทศไทย แม้ก่อนหน้านี้จะมีการระบุว่าตัวเลข 96 ชั่วโมงของปริมาณออกซิเจนสำรองภายในเรือดำน้ำไททันไม่ใช่ตัวกำหนดกรอบเวลาของปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยใต้ทะเลลึก แต่จะค้นหาต่อไปจนกว่าจะกู้เรือขึ้นมาได้สำเร็จ แต่ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่แถลงยืนยันการเสียชีวิตของทั้ง 5 คนแล้ว ทั้งนี้ เจมส์ คาเมรอน ผู้กำกับภาพยนตร์ฮอลลีวูด ไททานิก ในปีค.ศ. 1997 ได้เผยกับ BBC ว่า เขาเคยลงไปดำน้ำเพื่อสำรวจซากเรือไททานิกถึง 33 ครั้งด้วยกัน ซึ่งเหตุการณ์เรือดำน้ำไททัน เขาเองก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมาก ผมได้โทรศัพท์ไปหาเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องการสำรวจทางเรือดำน้ำทันที ที่รู้ข่าวว่าสัญญาณของเรือดำน้ำไททันหายไปใต้น้ำลึกกว่า 3,500 เมตร และสิ่งแรกที่ผมคิดหลังจากที่สัญญาณหายไปทันทีคือ การระเบิดจากภายนอกสู่ภายในหรือ implosion เขายังมองอีกว่าความคล้ายคลึงกันของโศกนาฏกรรมทั้งสองคือไททานิกและการจมสูญหายของเรือดำน้ำไททันเป็นในเรื่องของการที่กัปตันเรือถูกเตือนเรื่องภูเขาน้ำแข็งซ้ำๆ แต่ก็ยังที่จะแล่นเรือพุ่งเข้าไปจนเกิดโศกนาฏกรรม